วันนี้เป็นวันแรกของสัปดาห์ที่ ออกกำลังกาย เนื่องจากว่าติดสภาพอากาศฝนตกทุกวันครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้กะว่า จะเดิน ประมาณ หกกิโลถึงเจ็ดกิโลนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ สำหรับเส้นทางที่เลือกที่จะเดินออกกำลังกายในวันนี้นะครับ เป็นเส้นทางใกล้ๆบ้านนะครับ เป็นเส้นทางวิ่งรอบบึงราชนกนะครับ ข้อดีของเส้นทางนี้ก็คือมีเลนสำหรับรถวิ่ง แยกจากเลนของจักรยานและการเดินออกจากกัน ถ้ารวมระยะทางทั้งสิ้นเนี่ย รอบๆบึงนี้ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลนะครับ ก็นับว่าเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยแล้วก็ วิวธรรมชาติสวยนะครับ เป็นทุ่งนา เป็นส่วนใหญ่ครับ วันนี้ฝนตกมาตั้งแต่ตอนบ่ายนะครับ ตกมา เกือบเกือบชั่วโมง อากาศหลังฝนตกก็สดชื่นเลยทีเดียวนะครับ เขาที่เห็นข้างหน้าก็คือเขาสมอแคลงนะครับ เป็นที่ตั้งของ เจ้าแม่กวนอิม หยกขาว ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะมี โรงเจไซทีฮุกตึงนะครับ ซึ่งมีบริการอาหารเจทุกวันนะครับ เป็นอาหารเจที่ เอ่อเกือบจะดูไม่เหมือนอาหารเจ ก็คือเหมือนอาหารปกตินะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมา แถวจังหวัดพิษณุโลกก็ลองทานดูนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศหลังฝนตก เดินผ่านมาได้ประมาณ สองกิโลนะครับ ก็จะมาถึงทางเข้า บึงราชนกนะครับ สวนสาธารณะแห่งหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็มีพื้นที่ กว้างขวางนะครับ แต่ว่าก็ยัง ไม่ได้ พัฒนาให้สวยงามเหมือนทางจังหวัดอื่น อันนี้ก็แอบน้อยใจนิดหน่อย แล้วก็เทือกเขาที่เห็นข้างหน้าก็เป็นเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับ ที่กั้นระหว่าง ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เห็นไกลๆเนี่ยก็น่าจะประมาณเลยอำเภอวังทองจะขึ้นทางอำเภอนครไทยนะครับ ลงไปก็จะเป็นเขาค้อเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักนะครับ ไปทางซ้ายมือก็จะเป็นภาคเหนือนะครับ ต่อไปถึง จังหวัดเลย ขึ้นไปอุตรดิตถ์นะครับ ก็เป็นเทือกเขาขนาดใหญ่นะครับ ที่ กั้นระหว่างภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็เชื่อมไปถึงกั้นชายแดนไทยกับลาวบริเวณด้านตะวันออก ของภาคเหนือด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนที่เป็นทางเข้าบึงราชนกนะครับ เสาไฟนี่ก็จะมีรูปปั้นของสัตว์ประจำจังหวัดเรานะครับ ก็คือ ไก่เหลืองหางขาว ไก่เหลืองพันธุ์ที่สมเด็จ พระนเรศวรทรงเลี้ยงนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นสุนัขพันธุ์บางแก้วนะครับ เป็น สัตว์เลี้ยงที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพิษณุโลกครับ สำหรับจาก ปากทางเข้าบึงราชนกถึง ถนนหมายเลขสิบสองก็ตรงนี้ก็ระยะทางอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรครับ ไปกันต่อครับ สำหรับการเดินช่วงนี้ก็ต้องเดินนอกเส้นสีขาวนะครับ ซึ่งกำหนดไว้ให้เป็น เลนของจักรยานและการเดินนะครับ แล้วก็แบ่งสองเลนสำหรับรถสัญจรนะครับ ก็ร่วมกัน ฝนตกอากาศก็จะดีนะครับ เขียวๆ ได้บรรยากาศหน้าฝน อีกแป๊บเดียวก็ ถึงฤดูสีน้ำตาลแล้วครับ อากาศเย็นลง อากาศแห้งลงก็ทั้งหมดก็จะแห้งแล้งมากกว่านี้นะครับ ถนนเส้นนี้ก็มีคนปลูกบ้านเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารเกิดขึ้นหลายร้านเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าบรรยากาศดี สำหรับใครที่มี บ้านอยู่แถวนี้นะครับ ก็เหมือนปลูกบ้านแถมสวนสาธารณะบึงราชนกเข้าไปนะครับ เนื้อที่อีก เกือบ สามพัน ไร่นะครับ ของบึงราชนก ก็นับว่าโชคดีนะครับ ที่ได้มาอยู่แถวนี้อากาศดีๆครับ วิวทุ่งนาระหว่างข้างทางที่เดินออกกำลังกายก็ ยังมีให้เห็นสีเขียวๆอยู่นะครับ ก็ยังมี ชาวบ้านที่ทำนากัน เยอะพอสมควรครับ ยังเป็นธรรมชาติอยู่ครับ อันนี้ไม่ใช่พรรคการเมืองนะครับ อันนี้คือร้านอาหารครับ พรรคพลังประชาราษฎร์ ชื่อคุ้นไหมครับ โอ้เท่มากเลยครับ อันนี้อยู่หน้าบึงราชนกเลยครับ ก็มา มาชิมกันได้นะครับ ใกล้ๆบ้านผมเอง เป็นร้านอาหารเหนือนะครับ ร้านอาหารเหนือมี น่าจะมีน้ำเก๊กฮวยมีฟอง ตอนนี้ก็ครบ สาม กิโลเมตรนะครับ ก็จะมาถึงทางเข้า บึงราชนกอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านที่ติดถนนหมายเลข สิบสอง นะครับ ซ้ายมือก็จะเข้าเมืองพิษณุโลกนะครับ ขวามือไปอำเภอวังทองไปหล่มสักเพชรบูรณ์เขาค้อครับ อันนี้กิโลเมตรที่สี่นะครับ ก็ สี่กิโลเมตรเศษๆนะครับ ถึงบ้านต้องตา บ้านหลานสาวแสนสวย ครบ หก กิโลเมตรก็ถึงบ้านพอดีครับ ไอ้ใครรออยู่ วันนี้ชื่ออะไรคะ ไอ้เล่นอะไรอยู่คะ มาข้ามาแล้ว ไปสระผมเลยค่ะ หัวเน่าแล้วค่ะ โอเค ไปสระผมได้
บาเลริน่าคาปูชิโน่
เข้าห้องน้ำเลยค่ะ อาบน้ำเลยค่ะ